ละครซิมเรื่อง รักวุ่นๆของคุณหนูฝึกหัด
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?
ตอนที่ 14 ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้น ฉันก็ยังไม่ได้คุยกับจินซองและจองฮุนเลย ก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดังขึ้น อะไรนะ ทัศนศึกษาเหรอ ฉันร้องลั่นอย่างตื่นเต้น เมื่อกี้ยอนบอกว่าโรงเรียนจะจัดทัศนศึกษา ปีนี้จะเดินทางไปที่เมืองโรแมนติกทางยุโรป โอ้โห โรงเรียนคนรวยนี่มันเวอร์ดีจังทุกคน แต่งานเนี้ยไม่ได้บังคับ ใครอยากไปไม่อยากไปก็ได้ ส่วนฉันน่ะเหรอ ก็ต้องอยากไปอยู่แล้ว เธอจะไปไหมกิยอน ก็ไปนะสิ เธอล่ะ ฉันอยากไปนะ แต่ว่าต้องไปขอคุณย่าก่อน ฉันทำหน้าหมองลง เพราะตั้งแต่เรื่องคราวก่อน คุณย่าก็เข้มงวดกับฉันมาก ถ้ามีข่าวลือเรื่องฉันเสียหาย ไม่รู้ว่าใครต้องการทำให้ฉันเสียชื่อเสียงอยู่หรือเปล่า ฉันก็เลยต้องเรียนหลายอย่างมากขึ้น ทั้งงานด้านบริหาร แถมทุกวันนี้ยังต้องเรียนเปียโนจนปวดนิ้วไปหมด ตอนนี้ฉันยืนอยู่หน้าห้องของคุณย่า ถึงคุณย่าจะประกาศยกทุกอย่างให้ฉัน แต่ว่าฉันกับคุณย่าก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ งานนี้ยิงนกทีเดียวได้2ตัวเลยแฮะ ได้หาเรื่องคุยกับคุณย่า ได้โอกาสขอไปเที่ยวด้วยซะเลย เข้ามา ฉันเปิดประตูเข้าไป แล้วก็วางถ้วยชาสมลงตรงหน้าของคุณย่า หนูเอาชาผสมโสมมาให้คุณย่าค่ะ ขอบใจ คุณย่าจะว่าอะไรไหม ถ้าหนูจะขอนวดให้คุณย่า หนูอะนวดเก่งมากเลยนะคะ หนูนวดให้แม่ประจำเลย เอ้า ถ้าอยากนวดก็มา ดูสิ จะสมราคาโม้หรือเปล่า สบายขึ้นไหมคะ เธอนี่ก็นวดเก่งเหมือนกันนะ ก็หนูต้องนวดให้แม่ทุกวันนี่คะ ผู้หญิงคนนั้นก็เก่งน่าดู เลี้ยงเด็กตัวคนเดียวมาได้ ความจริงน่ะ หนูอยากให้แม่หาผู้ชายดีๆสักคนนะคะ แม่จะได้ไม่ต้องลำบาก แต่ดูท่าแม่จะรักพ่อมากเลยล่ะค่ะ หนูเลยปลื้มใจกับความรักของพวกเขาจริงๆ เธอจะบอกว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ใจร้ายเหรอสิ ที่ไปขัดขวางความรักของพ่อแม่เธอ ค่ะ ใช่สิ ฉันมันก็เป็นแบบนี้แหละ ลูกหลานไม่อยากอยู่ใกล้ เธอก็ออกไปได้แล้วไป เดี๋ยวสิคะ หนูแค่จะบอกว่าเมื่อก่อนหนูก็คิดอย่างนั้นจริงๆ แต่ตอนนี้หนูดีใจมากนะคะ ที่เกิดมาเป็นหลานของคุณย่า ฮะ ไม่ต้องมาพูดดี ฉันแอบเห็นคุณย่ายิ้มนิดนึง ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นหน้าบึ้งเหมือนเดิม ฉันไม่โกรธคุณย่าหรอก เมื่อก่อนฉันก็คิดว่าท่านน่ะไม่รักฉัน แต่ยิ่งได้ใกล้ชิดท่านมากขึ้น ฉันก็รู้ว่าท่านน่ะเป็นคนปากร้าย แต่ใจโคตรดีเลย พูดดีแบบนี้จะขออะไรหรือเปล่า <laughs> คุณย่านี่ก็รู้ทันหนูจังเลย อยากได้อะไรล่ะ หนูไม่อยากได้อะไรหรอกค่ะ แต่ว่าหนูจะขอไปเที่ยวกับทางโรงเรียนอาทิตย์หน้าได้ไหมคะคุณย่า ไม่ได้ ไปอย่างนั้นใครจะดูแล หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ นะคะคุณย่า งั้นก็เอาอย่างนี้สิ ถ้าจินซองไปด้วยค่อยว่ากัน อะไรนะคะ ทำไมต้องเป็นจินซองล่ะคะ จินซองเขาอายุเยอะกว่า เราต้องเรียกเขาว่าพี่ เข้าใจไหม ฉันทำหน้ายุ่ง ก็เข้าใจหรอกว่าเกาหลีให้ความสำคัญกับปีเกิดมาก ถ้าใครเกิดก่อนก็ต้องเรียกว่าพี่ ค่ะคุณย่า เอาละ ฉันจะพักผ่อนแล้ว เธอออกไปได้แล้วไป ค่ะ ฉันเดินคอตกออกมาจากห้องของคุณย่า เฮ้ย คุณย่าจะให้ฉันไปขอร้องตาบ้าจินซองได้ไง แล้วเขาจะช่วยฉันเหรอ ฉันไม่ใช่คนที่เขาชอบสักหน่อย อยากไปก็อยากไป กลัวเสียหน้าก็กลัว เอาวะ ฉันไม่มีหน้าจะให้เสียอยู่แล้วล่ะ
จะขออะไรนักหนาเนี่ย
คือว่าฉันอะนะ มีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยอะ
รีบๆพูดมา
นายรู้ใช่ไหมว่าทางโรงเรียนเขามีจัดไปเที่ยวที่ยุโรป
อ่าฮะ
อิตาบ้าจินซองทำหน้ากวนอารมณ์สุดๆ แต่รูปการไม่ดีเลยฮะ เหมือนฉันเข้าหาผู้ชายงั้นแหละ แล้วนายจะไปไหม
ไม่
ฉันได้แต่อ้าปากค้าง อดผ่านไม่ได้ว่าถ้าเป็นมุนอามาชวน เขาคงรีบรับคำเลยละสิ แต่ฉันก็ต้องรีบสะกดกลั้นอารมณ์เอาไว้ เพราะฉันอยากไปเที่ยวมาก ฉันว่านายควรไปนะ มันน่าสนุกดีออก
เธอมีธุระแค่นี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิ ก็ได้ก็ได้ คุณย่าบอกว่าถ้านายไปฉันถึงไปได้ นะจินซอง นายไปเถอะนะ ฉันอยากไปเที่ยวอ่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ได้ ฉันจะไปกับเธอก็ได้
จริงเหรอจินซอง
แต่เธอจะต้องทำให้ฉันพอใจซะก่อน
นายหมายความว่ายังไง
คิดอะไรลามกอยู่หรือเปล่า
บ้า ใครก็จะคิดอะไรแบบนั้น ฉันรีบเถียง แม้ฉันไม่ได้คิดเลยจริงๆนะ แล้วจินซองก็ทำหน้าเจ้าเล่ห์ ฮะ แล้วสรุปว่าเขาจะให้ฉันทำอะไรกันแน่เนี่ย หลังจากนั้นฉันก็ตามจินซองไปซื้อของ ที่แท้เขาก็ต้องการให้ฉันมาเป็นเบ๊ให้นี่เอง น้อย จินซอง ถ้าไม่เพราะคิดถึงเรื่องเที่ยว ฉันจะไม่ทนเด็ดขาดเลย ฉันที่กำลังเดินตามหลังจินซอง ก็ไปสะดุดเข้ากับสร้อยเส้นหนึ่งเข้า ซึ่งมันสวยตาแตกมากๆเลย คุณลูกค้าตาถึงมากๆเลยค่ะ นี่เป็นสร้อยคอลเลกชันใหม่ ผลิตมาแค่ไม่กี่เส้น สวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆอะค่ะ แต่คงแพงน่าดู ถึงใครๆจะว่าฉันเป็นลูกคุณหนู มีเงินเยอะแยะ แต่ฉันจนมาตั้งแต่เกิด ฉันก็เลยไม่กล้าซื้อของแพงๆพวกนี้หรอก
ดูอะไร
เปล่า รีบไปเถอะ วันนั้นทั้งวันจินซองก็ใช้งานฉันหนักหน่วง ก่อนที่จะแยกย้ายกัน จู่ๆเขาก็ยื่นกล่องให้ฉัน อะไรอ่ะ
ฉันซื้อผิดมาน่ะขี้เกียจเอาไปเปลี่ยน
พูดจบเขาก็เดินกลับบ้านของตัวเอง ฉันที่รับกล่องนั้นมาด้วยความงงๆ แล้วก็พบว่ามันเป็นสร้อยที่ฉันยืนดูอยู่นั่นเอง อะไรกันเนี่ย ที่เขาบอกว่าซื้อผิด หรือเขาตั้งใจจะซื้อให้ฉัน ฉันทำหน้าสับสน ยังไม่เข้าใจว่าตกลงแล้ว จินซองรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 14 จริงๆ จินซองก็ชอบเขาแหละ ใครๆก็ดูออกใช่ไหม แต่ดันปากแข็ง ไม่ยอมบอกความในใจของตัวเองสักที เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าพลาดชมตอนหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย